สำหรับใครสนใจเติมเกม FC Mobile ราคาถูกปลอดภัย 100%เติมได้ทุกแพ็คภายในเกม รับเติม 24 ชั่วโมงเลย ติดต่อทางเพจจอห์นชาวไร่นะครับผม พร้อมความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ นี่เลย จัดไปเลยฮะทุกคน ใครสนใจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ฝึก 5 นะ ดูความเร็วฮะ 104 เลย อันนี้แค่ยังไม่เป็นร่างเขียวด้วยนะ พลังงานเยอะฮะ อึดแน่นอนไม่ต้องห่วงไม่ต้องเปลี่ยนตัวด้วยซ้ำนะฮะ ถ้า skill 5 ดาวเลย นะครับ ถือว่าใครเล่นท่า skill โหดๆเนี่ย จัดไปได้เลยนะครับ โอ้โห อย่างอื่นคือ 80 90 หมด
4,322 OVR 91 ครับ
อย่างดีหมดมีแค่การประกบไม่ค่อยดีนะ
เร็ว 33
พวกตั้งรับก็พอประมาณไม่ได้ดีมากนะครับ อย่าพยายามเบียดเยอะแล้วกัน อย่าเบียดนาน อัตราตั้งรับต่ำนะครับ แล้วก็บุกสูงอันนี้ดีมากสำหรับกองหน้านะ ควรมีประมาณนี้ พลังแฝงก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ไม่มีอะไรเลยเท่าไหร่ ลูกมงก็อาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างนะ ผมมองว่าอย่างนั้น
Ready to bring you all the action, accompanied by my broadcasting partner, Stuart Robson.
มีร้านแนะนำไหมครับ มีครับ
Game will live up to
เพจจอห์นชาวไร่ครับ แนะนำเพจจอห์นชาวไร่ผู้ติดตามเพจ 40,000 กว่าคนฮะมีแอดมินตอบ 24 ชั่วโมง
Can't help but notice
ถ้าไม่เคยเติมให้บอกว่ามาจากช่องพี่ Chatba นะครับ
in those central areas. Whichever team wins more of those battles will win the game.
อุ้ย อุ้ย
Lovro Majer. Marcel Desailly.
เดซาเย
Mbappe.
Mbappe
Marco Reus.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Heung-min Son.
Mbappe โอ้โห ติดบล็อก
And the touch off the defender last of all, so a corner.
ติดบล็อก ติด บล็อก เจอราดเปิดจังหวะนี้ซอนฮึนมินมง อ้าวเรียบร้อยเลยอะ
There it is! The breakthrough! That will
เข้าไปเฉย
Well, here's the replay, and it all starts with the delivery into the box, just begging someone to get on the end of it.
แบ็คแฮม แบ็คแฮมแต้ม skill อะไรดีก็ส่งบอลได้ครับ
เอ็มปัปเปเก่งไหมครับ
Attacks it with determination
เอ็มบัปเป้เก่งไหมยัง
and makes solid contact.
เล่น ไม่ ถึง 4 ตาเลยฮะ
What a good goal that is.
So underway again here.
ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเก่งหรือเปล่า กำลังเล่นอยู่นะ นี่ไงเอ็มบัปเป้ ทำไมเอ็มบัปเป้ร่างสูงสูงจังวะ
Rafa. And Brighton come away with it. And Liverpool have the ball again.
โอ้ย ไปไม่ได้โอ้ย
พี่ชื่อไรครับ
Shevchenko.
ชื่อชัดครับ ชัดเจน นั่นแหละ
Now Keane. Desailly.
ดูทีมกันหน่อยพี่ชาย
Now Aurier. Roy Keane.
ดูนี่ดูดีมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
Pedraza. Here's Grealish. Just cutting off the supply. Steven Gerrard.
หัวใจขึ้นรัว
Mbappe.
พี่ชื้อมือถือไหมแล้วหรอครับ
Gerrard.
โอ้ติดบล็อก
Now can Liverpool use this corner to add to their advantage?
ใช่ ครับจัดไปแล้ว เปิดจังหวะนี้โซแคมเบล
Nicely cut out by Desai. Rafa. On to Son.
ซอนมินปั่นโอ้โหนิดเดียว
Well, in terms of added time, a minimum of 1 minute. And he's lost custody of the ball here.
เอ็มบัปเป้เอ้า เป่าอีกแล้ว อ่ะ
Their effective managers to address their charges.
แล้วทำไมมันชอบ เป่าตอนผมยิงวะเนี่ยมันเป็นอะไรตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
It is half-time here.
เฮ้ย เพื่อเบื่อจริงๆนะ
Well, they've got things going again here, and I wonder what kind of second half we have in store for us. Well, getting the ball forward. Possession and patience, the watchwords. Just knocking it around, looking to carve out a chance. Well, honestly, I didn't mean to jinx them. Just wasn't a very good pass, finally.
ใจขึ้น 1,000 แล้วใคร
Moussa Diaby.
ขอบคุณมากครับไปแล้วไปแล้วเอ็มบัปเป้
They need to get tighter.
ไปแล้ว
ผมกดเอง
โอ้ ขอบคุณมากครับ
Take it away. So half an hour remaining.
เหลือไม่หนึ่ง
Jack Grealish.
สวย
Ball back with Liverpool now.
ฟาวซะงั้น
And they will be awarded a free kick for that.
เปิด เทอมกันวันไหนเนี่ยโรงเรียนเปิดกันวันไหน
Shevchenko.
ปับ
Heung-min Son.
สวัสดีครับ
Kylian Mbappe.
โอ้ย สวัสดีครับ
Well, he did what he had to do defensively.
แต่ต้นสวัสดีครับ
Son.
ไปแล้วเอ็มบัปเป้จ๋าขอลูกหนึ่งลูก เอ้ย
Is this the moment?
เรียบร้อย กินข้าวเรียบร้อยครับ
Is there a way back for the opposition now?
โรงเรียนผมเปิดพรุ่งนี้
โว้ว
Well, just look at how poor the defending is here.
โอเค โอเค
But I have to say, it's still a very tidy finish.
เอ็มบัปเป้ ก็
He was really assured there.
ตามสไตล์นะหาช่องดีวิ่งเร็วนะครับ แล้วก็คม ก็มีความคล่องกว่าฮาลันด์อ่ะ
Nil here, and the ball is moving again.
ถ้าเล่น แบบให้มันง่ายหน่อยก็ต้องเล่นเอ็มบัปเป้นะฮาลันด์มันจะมีความยากนิดนึงคือมันร่างใหญ่ เกิน
To the last 15 minutes of action.
มัน จะทำให้อืด
And successfully cut out. Gerrard. Mbappe.
โอ้ยไปไม่ได้
Brighton regaining possession.
เสียดายว่ะ เวลาเข้าบอลเกมรับกดปุ่มไหนไม่ให้ พรวด
Cleared away by Zidane.
กดปุ่มคำว่าวิ่งน่ะปุ่มใหญ่ๆเลยวงกลมเวลาเรา
Here it is now, the substitution.
กดป้องกันครับ
Son. Rafa.
ลาฟา
Here's Mbappe.
ไปแล้วมาโก้ร้อย ไปแล้วเอ็มบัปเป้วิ่งเข้าไปเอ็มบัปเป้วิ่งเข้าไปเอ็มบัปเป้วิ่งเข้าไป เอ๊
Victory more or less guaranteed now.
เดินวิ่งเป็นไร ไม่ต้องยิง
Well, here it is again, and it's a simple finish in the end.
มีความเร็วอยู่ แล้วเอ็มบัปเป้
The defence were all over the place, so too the keeper, and he just walked it into the unguarded net.
This is looking rather comfortable for them. 3-0.
สวย
Shevchenko, the sound of the referee's whistle. This match is in the history books, and it goes down as a Liverpool victory.
Well, Derek, what a good performance that was.
โดนเต็มคาราเบล
They did most things right.
เอ็มบัปเป้ก็ดีนะฮะ
Play was inventive and had a real cutting edge.
ถ้าใคร แบบไม่ชอบสไตล์ฮาลันด์ก็เอามาเล่นได้
Really dominant display from them today.
นะครับแล้วก็ถามว่าถ้าเทียบกับ R9 ผมว่าดีกว่านะ คือ R9 โอเคมันดูเป็นตำนานแล้วก็แบบ OVR ก็เยอะกว่าอะไรเงี้ย แต่ความรู้สึกว่าเอ็มบัปเป้ดูดีกว่าเยอะเลยนะครับสำหรับวันนี้ฝากกดติดตามไว้นิดนึงใครที่ยังไม่กดใครที่กดให้แล้วขอบคุณมากครับเจอกัน นะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บาย